อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะคะ ตื่นเรียบร้อยแล้ววันนี้นะวันนี้เป็นวันเสาร์นะซึ่งฉันก็จะพักผ่อนชิวๆตื่นสายๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งทำงานคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องทำหรอกแต่ว่ากูรู้สึกว่ากูอยากทำให้มันเสร็จคือแม่งกู love post head code มาแบบนานแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วกูก็เลยแบบ ถ้าสมมุติว่ามันได้แบบได้กุญแจที่ค่อยๆไขต่อไปได้ซึ่งมันก็ได้มาเมื่อวานก็มันก็น่าทำแต่ว่าวันนี้อยากกินกาแฟคือจริงๆอยากกินกาแฟไอ้ร้านเนี้ยมาสักพักแล้วคือมันเป็นร้านที่กูเคยไปกับเพลินนะแต่ว่ารสชาติมันไม่ได้แจ่มว้าวขนาดนั้นแต่แค่กูรู้สึกว่ากูอยากกินกาแฟร้านเนี้ยไม่รู้เหตุผลเหมือนกันทำไมแล้วก็เดี๋ยวเอากาแฟแล้วก็ไปห้องกูแล้วก็กินข้าวร้านป้าแล้วก็ทำงานนะหรือว่าถ้าตอนบ่ายมีแบบไอ้ม้าชวนเล่นเกมก็เปิดเซิร์ฟอะไรก็คงเล่นเพราะว่าพวกกูกลับมาเล่น Don't Starve กันอีกรอบนึงนะยังไงเดี๋ยวอาจจะเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้กูไปชวนพี่เซนไว้ว่าให้มาเล่น Don't Starve คือจริงๆแล้วไอเซนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะ line up ที่น่าเหมาะหยิบเข้ามาใส่ใน Don't Starve เพราะว่าถือว่ามันก็เล่น Don't Starve เป็นประมาณหนึ่งแต่จริงๆกูอะเฉยๆนะกับการเล่นเป็นหรือไม่เป็นอย่างคือไอ้รัฐเขาแบบเอ้ยไม่ได้เลยว่ะจริงๆกูก็อยากให้เล่นด้วยกันนะเพราะว่าคือแบบค่อยๆ get along กันไปแต่ว่าถ้าใครไม่ feel free ก็ชิวๆอยู่แล้วปกติแต่ว่ามันเป็นเกมที่แบบมันได้ใช้เวลาร่วมกันในปริมาณคนที่เยอะดีแล้วก็แบบมันวุ่นวายวายป่วงคือในเกมมันจะมีปัญหามาให้มึงแก้ตลอดซึ่งมันแบบไอ้เหี้ยบางทีเกิดจากความโง่เง่าเต่าตุ่นของตัวเราเองหรือว่าความแบบความรู้ mechanic มันนะแต่ว่าเราแก้ไม่ทันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สนุกดีนะยังไงก็เดี๋ยวเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟหรือที่ไหนสักแห่งนะก็อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ ขอโทษที่วาร์ปมาเจอกันอีกทีก็ค่ำเลยนะไอ้เหี้ยวันนี้กูใช้ชีวิตแบบชิลมากเลยมึงคือตั้งแต่กูไปห้องกูใช่ป่ะตอนแรกตั้งใจว่าจะกินร้านป้าแต่ว่าสุดท้ายก็หุงข้าวกินเองทอดไข่ดาวกินแล้วก็ดูสวนนู่นนี่นั่นแล้วก็นั่งทำงานไปแล้วก็ไอ้จุดที่กูบอกว่าใกล้เมื่อวานอ่ะคือกูไปเขียนต่ออีกนิดหนึ่งเว้ยแล้วกูก็แบบค้นพบว่าไอ้เชี่ยมันต้องอัปเดตอีกที่นึงก็เลยต้องทำอีก service นึงคิดว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ว่างแล้วไปจัดก็น่าจะเรียบร้อยนะคิดว่า คือมันแบบ logic มันถูกต้องมัน complete ในหลายๆอย่างแล้วแหละแต่ว่ามันมีจุดที่ต้องอัปเดตเพิ่มเติมทำให้มันแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะทำ service เพิ่มหน่อยๆแล้วก็วันนี้พอนั่งทำงานไปเสร็จกูก็แบบเฮ้ยเล่น Don't Starve หน่อยกับเพื่อนโอ้โหวันนี้ยาวไอ้เหี้ย time warp กูแบบวูบแล้วตอนแรกอะไมค์แฟนม้าชวนไปกินข้าวที่ห้องด้วยแล้วกูก็ขอเล่นเกมอีกแป๊บนึงได้ป่ะ <laughs> คือไอ้ม้าเล่นกับกูไอ้ม้าเป็นคนเปิดเซิร์ฟแล้วกูต้องไปกินข้าวกับมันแล้วกูก็อยู่ห้องกูอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้กับข้าวไม้อร่อยมากเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะตัดภาพไปให้ดูว่ากับข้าวไม้คืออะไรนะก่อนที่ฉันจะขึ้นไปบนห้องแล้วก็วันนี้ห่อมากินด้วยนะขอบคุณไม้มากแต่ว่าเดี๋ยวต้องทักไปช่วยออกซะหน่อยว่าเขาไอ้ออกอะไรยังไงแล้วทำไมกูต้องคุยเรื่องนี้ด้วยช่างมันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ามันอร่อยมากจริงๆมันคือเหมือนแบบคล้ายๆจับฉ่ายที่เป็นผักกาดไม่ใช่ผักกาดกะหล่ำปีแล้วก็กระดูกอ่อนซึ่งกูชอบกระดูกอ่อนอยู่แล้วมึงแบบ อร่อยอะแซ่บแซ่บมากจริงๆมีหมูด้วยมั้งแต่ว่าไอหมูนั่นแหละติดแห้งไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยนะชื่นชมอีกทีนึงไม่รู้ว่าไม้กับม้าจะได้ย้อนมาดูคลิปหรือเปล่าแต่ว่ามันอร่อยมากอร่อยเคี้ยๆกูชอบมากกูแบบ โหเป็นมื้อที่แบบโหมีความสุขอะกูกินแล้วแบบน้ำตาซึมอะคือแบบคือตัววัตถุดิบอะมึงกะหล่ำปีกับหมูอะเข้าขั้นแบบว่าสว่าปามการันตีเลยนะเว้ยถ้าสมมุติว่ามีกลิ่นของเครื่องเทศหรือว่ากลิ่นของอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบปุ๊บขึ้นมาแบบแหลมขึ้นมาแล้วกูจะแบบเฮียนี่สว่าปามการันตีเลยนะถ้าไม้ทำอีกแบบ 2-3 รอบแล้วติดฮิตอีกนะกูแบบเฮียอันนี้คือไม่ต้องการันตีเลยว่าของเด็ดแต่ว่ามันไม่ได้มันดันไม่เป็นร้านไงกูก็เลยแบบไม่สามารถให้ลายแทงได้นานๆทีเขาจะทำซึ่งไม่รู้แต่มันอร่อยมากอร่อยมากจริงๆนะถือว่ายอดเยี่ยมเลยแล้วก็อันนี้ห่อมาแล้วหลังจาก ไปห้องม้าคือไปนั่งกินข้าวห้องม้าเนาะแล้วก็คุยนู่นคุยนี่เรื่อยเปื่อยแล้วก็แต่ไอ้ม้าเปิดเซิร์ฟอยู่แล้วก็เล่นไปด้วยวันนี้ไอเซนเข้ามาใน Don't Starve ของพวกเราบ้านเราด้วยยินดีต้อนรับนะแต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่ามึงจะได้ดูช่องหรือเปล่าแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Don't Starve โลกของพวกเราที่เราจะเล่นกันไปอีกชั่วกัปชั่วกัลป์ <laughs> มันเป็นเกมที่มันมากเลยอะกลับมาเล่นอีกกี่ทีมันก็มันแล้วก็ หลังจากที่ไปห้องม้าเสร็จกูก็กลับมาเอาข้าวที่ห้องกูเพราะว่ากูลืมตอนแรกลืมว่าจะเอาข้าวใส่ตู้เย็นแต่ว่าไปมาก็คือเอาข้าวกลับมาให้เพลินด้วยเพราะว่าไหนๆก็ได้ห่อไอเนี่ยจับฉ่ายอ่ะที่มาไม้ทำอ่ะเอามาให้เพลินด้วยทีเดียวเลยก็มีทั้งข้าวมีอะไรเนี่ยก็เพลินก็จะได้กินพรุ่งนี้เช้านะแล้วกูก็จะได้อานิสงส์ในการกินด้วยแล้วก็นี่เหมือนเพลินจะขึ้นไปดูห้องใหม่มั้งคือห้องใหม่เนี่ยกูไปดูมาแล้วรอบนึงแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นเซ็นสัญญาหรืออะไรสักอย่างคือจริงๆตอนแรกกูคิดว่ามันคือวันที่7เพลินก็เข้าใจว่าวันที่7ลงคิวว่าวันที่7แต่ที่ไหนได้ กลายเป็นวันนี้ก็เลยนั่นแหละเพลินขึ้นไปดูห้องแล้วเดี๋ยวคงได้ไปจัดการนู่นนั่นอะไรแล้วมั้งเดี๋ยวเอาของเก็บของขึ้นไปบนห้องเพลินก่อนนะก็ไปดู footage ของกับข้าวไม้ที่กูเล่ามาสุดยอดขนาดนี้นะไป แล้วเมื่อกี้ก็คือสภาพห้องของห้องเพลินที่ย้ายไปใหม่ในวันแรกนะแต่ตอนนี้เรากลับมาห้องเดิมก่อนเพราะว่าก็ต้องมาเก็บของอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆย้ายขึ้นไปนะคือสิ้นสุดสัญญาของห้องนี้น่าจะประมาณวันที่เท่าไหร่วะไม่แน่ใจนะ20กว่าหรือมั้งประมาณนั้นซึ่งระหว่างนี้ก็คือเพลินก็จัดของเก็บของให้กูขนขึ้นไปพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะก็ประมาณนั้นก็ห้องก็ดูดีเลยใช้ได้เลยเดี๋ยวค่อยๆ fill in กันไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ว่ากันไปประมาณนี้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ ซุปไม้อร่อยมากสุดยอดมันเรียกซุปปะหมายเรียกว่าสตูกะหล่ำปีหรือกะหล่ำปีตุ๋นหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนั้นนะ อร่อยมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอเคยังไงเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจเยอะๆนะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ